หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สองแล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน เรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงค่ำวันนี้ ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับหนึ่งในอดีตนักเตะเก่าของเรา ที่ยังคงอยู่ในหัวใจของแฟนบอลหลายๆท่าน อย่างทางเดยัน ลอฟเรน ปะการังจอมเก๋า เมื่อเขาย้ายออกจากทีมของเราไปอยู่กับทางเซเนตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ และเจ้าตัวก็ยังคงติดตามเรื่องราวของอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางลิเวอร์พูลมาอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิด นั่นจึงทำให้เราได้เห็นเขาออกมาแสดงความคิดเห็นถึงผลการแข่งขันหรือเหตุการณ์ครั้งสำคัญต่างๆของทีมเราอยู่บ่อยครั้ง ผ่านทางหน้าสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างทางลอฟเรนกับสโมสร อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเวิลด์สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ได้ระบุลงมาเลยว่าในตอนนี้มันมีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะได้เห็นลอฟเรนย้ายกลับมาโชว์ฝีเท้าที่ประเทศอังกฤษอีกครั้ง ทว่านั่นจะไม่ใช่การย้ายกลับมาลิเวอร์พูลของเรา หากแต่เป็นทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดของกุนซือเดวิดมอยส์ที่อยากได้ตัวเขามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับให้กับทีม เพื่อนๆคงทราบกันดีว่าในตอนนี้เกิดสงครามระหว่างประเทศรัสเซียที่บุกไปประเทศยูเครนตลอดรอบเดือนที่ผ่านมา และเรื่องดังกล่าวก็ส่งผลมาถึงวงการฟุตบอลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้อนุญาตให้นักเตะต่างชาติที่ค้าแข้งอยู่ในทั้งสองประเทศดังกล่าว สามารถละเว้นสัญญาของพวกเขากับต้นสังกัดได้เป็นการชั่วคราวจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ นั่นหมายความว่าพวกเขาเหล่านั้นจะสามารถหาต้นสังกัดใหม่ไปลงเล่นให้ได้แบบไร้ค่าตัว แต่มีเงื่อนไขว่าการลงทะเบียนกับสโมสรใหม่นั้นจะต้องเสร็จสิ้นภายในเดดไลน์ของวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ นั่นทำให้มอยส์มองว่ามันเป็นโอกาสที่พวกเขาจะสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของทีมในช่วงกลางซีซั่นเช่นนี้ หลังจากพวกเขากำลังมีลุ้นแย่งท็อปโฟร์เพื่อคว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้างดีกว่า เมื่อทางเบลฟาสต์เทเลกราฟสื่อชื่อดังจากประเทศไอร์แลนด์ได้ตีข่าวออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทางเทรนท์โคเน่โดเฮอร์ตี้ปีกดาวรุ่งอนาคตไกลมาจากทางสโมสรเดอรี่ซิตี้ เขาเป็นหนุ่มน้อยที่มีอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น แต่ได้รับโอกาสขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของทางเดอรี่ซิตี้ไปแล้ว และมีรายชื่อเป็นตัวสำรองที่ข้างสนามในเกมกับทางเซนต์แพทริกแอตเลติกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วย อย่างไรก็ตามจากการที่นักเตะยังอายุไม่ถึงเกณฑ์ ก็ทำให้เขายังไม่ได้เซ็นสัญญาอาชีพกับทางเดอรี่ซิตี้และนั่นก็เป็นช่องว่างให้ทางลิเวอร์พูลใช้ประโยชน์จากเรื่องดังกล่าว ในความพยายามที่จะคว้าลายเซ็นของเขามาครอบครอง ทั้งนี้แม้จะไม่สามารถเรียกค่าตัวของโคเน่โดเฮอร์ตี้ได้ แต่ทางเดอรี่ซิตี้จะได้ค่าชดเชยสำหรับการบ่มเพาะฝีเท้าและการพัฒนานักเตะขึ้นมาเป็นตัวเลขที่ราวหกหลักด้วยกัน สำหรับในรายของโคเน่โดเฮอร์ตี้นั้นเป็นปีกที่ถนัดเท้าขวา ซึ่งเขาสามารถลงเล่นได้ทั้งสองฝั่งของสนาม โดยเจ้าตัวติดทีมชาติไอร์แลนด์ชุดอายุไม่เกิน สิบหก ปีไปแล้ว ห้า นัด และฝากผลงานทำไป สอง ประตูด้วยกัน ก่อนหน้านี้ตัวของนักเตะเองก็เคยไปฝึกซ้อมกับทางกลาสโกว์เซลติก สโมสรยักษ์ใหญ่ของลีกสกอตแลนด์มาอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่มีภาษีดีที่สุดในโอกาสกับการเซ็นสัญญากับเขา แม้กระนั้นดีลนี้จะเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากันเอาไว้ก่อน และเจ้าตัวจะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์อย่างเป็นทางการได้ เมื่อเขาอายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ต่อไปในท้ายที่สุดนั่นเอง หลังจากฟังข่าวคราวเกี่ยวกับนักเตะที่อาจจะย้ายมาอยู่กับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูคนที่ตกเป็นข่าวลืออย่างหนักว่าจะอำลาสโมสรไปในอนาคตอันใกล้กันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเอง หลังจากอนาคตของเจ้าตัวเกิดความไม่แน่นอนขึ้นมา เมื่อเขาและเอเย่นต์ส่วนตัวตอบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสร ในตอนนี้ซาลาห์เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น และจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสาม จนทำให้เขาตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำของทวีปยุโรป หนึ่งในนั้นก็คือทางบาร์เซโลนาและรวมถึงคู่อริตลอดกาลของพวกเขาอย่างทางเรอัลมาดริดด้วย ที่มีข่าวว่าให้ความสนใจในตัวของซาลาห์มาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับทางซาร่าผ่านทางรายการ Here We Go Podcast ของเขานั่นเอง ทั้งนี้โรมาโนได้ยืนยันลงมาเลยว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีของทีมเราไม่มีความคิดที่จะย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาและจะไม่ไปค้าแข้งในศึกลาลีกาด้วยแถมเจ้าตัวยังให้ความสำคัญอันดับแรกกับการอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป สำหรับกระแสข่าวเกี่ยวกับทางบาร์เซโลนานั้นจากสิ่งที่ผมเข้าใจเกี่ยวกับแผนการของโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์สำหรับวันนี้เขายังไม่มีความคิดที่จะย้ายไปค้าแข้งที่ประเทศสเปนนะโรมาโนกล่าว นั่นหมายความว่าในตอนนี้เขายังอยากจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปและลิเวอร์พูลยังคงเป็นสโมสรที่เขาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเหมือนเดิมดังนั้นในวันนี้สำหรับเดือนมีนาคมลาลีกายังไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเขา มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับทางโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์กันไปแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นสำหรับแนวรุกคนสำคัญของเราอย่างทางโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่กันบ้างดีกว่า เมื่อเขาเหลือสัญญากับทีมอีกแค่เพียงปีเดียวเช่นกันทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์กันว่ามันมีโอกาสที่ฟีร์เมียโน่จะย้ายทีมออกไปเพื่อเปิดทางให้กับนักเตะใหม่ย้ายเข้ามาถ่ายเลือดให้กับแนวรุกของทางลิเวอร์พูล นั่นทำให้ล่าสุดทางเคลแบร์ซันอดีตห้องเครื่องชาวบราซิเลียนของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแนะนำให้ทางเรดเดวิลจัดการเซ็นสัญญาคว้าตัวดาวเตะวัย สามสิบ ปีรายนี้ไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุก สไตล์การเล่นของโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่นั้นจะเข้ากันได้อย่างลงตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นแนวทางการเล่นของเขากับลิเวอร์พูลมาแล้วเคลแบร์ซันกล่าว เมื่อเขาไปลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลเขาจะถูกขยับขึ้นไปยืนสูงกว่านี้แต่เมื่อเขามาลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลเขาก็จะถูกถอยลงมายืนต่ำกว่าเขาได้เรียนรู้อะไรมามากมายจากทางเยอร์เก้นคล็อปเลยนะ อันที่จริงแล้วฟีร์เมียโน่เป็นนักเตะที่สุดยอดมากเมื่อใดก็ตามที่เขาได้รับโอกาสลงสนามการเคลื่อนที่ของเขาจะสามารถสร้างพื้นที่ว่างและบางครั้งมันก็จะเปิดช่องให้กับเพื่อนร่วมทีมในการเข้าไปโจมตีคู่แข่งได้ หากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการการเปลี่ยนแปลงฟีร์เมียโน่จะเป็นนักเตะที่ดีซึ่งสามารถช่วยในเรื่องเหล่านั้นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีมาร์คัส แรดฟอร์ดและเจดอนซานโชลงเล่นเป็นตัวริมเส้น ฟีร์เมียโน่จะสามารถช่วยบรรดานักเตะเหล่านี้ด้วยการสร้างพื้นที่ว่างให้กับพวกเขาในขณะที่ทีมกำลังทำเกมรุกนั่นแหละคือนักเตะในแบบที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะหันมาพิจารณาดู นักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพอย่างเขานั้นจะช่วยปลดล็อกศักยภาพของทีมออกมาได้เขาเป็นสุดยอดนักเตะและเป็นคนที่มีความฟิตด้วยดังนั้นฟีร์เมียโน่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยล่ะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูข่าวคราวของอีกหนึ่งอดีตนักเตะขวัญใจแฟนบอลแห่งถิ่นแอนฟิลด์อย่างทางฟิลิปเป้คูตินโญ่กันบ้างดีกว่า เมื่อเขาเคยเป็นหนึ่งในแข้งคนสำคัญที่สุดในทีมของทางเยอร์เกนคล็อปก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจอำลาทีมไปอยู่กับบาร์เซโลนาย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวสถิติสโมสรถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวกลับประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงที่คัมป์นูจนทำให้ถูกปล่อยยืมตัวมาเล่นให้กับทางแอสตันวิลล่าในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยสัญญายาวไปจนกระทั่งช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เมื่อได้กลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้งมันก็ทำให้คูตินโญ่สามารถกลับมาระเบิดฟอร์มเทพได้เมื่อเจ้าตัวฝากผลงานทำไปแล้ว สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบ นัดให้กับทางแอสตันวิลล่า ทั้งนี้ทีมของสตีเฟนเจอราร์ดเองก็มีเงื่อนไขให้สามารถซื้อขาดนักเตะมาร่วมทีมได้แบบถาวรด้วยค่าตัวเพียง สามสิบสาม ล้านปอนด์หลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้แต่ล่าสุดทางสปอร์ตสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็ได้ระบุว่าทางบาร์เซโลนายินดีจะลดค่าตัวให้ต่ำกว่านั้นเพราะต้องการที่จะลดภาระค่าเหนื่อยของทีมออกไป นั่นทำให้เกิดกระแสข่าวลือขึ้นมาอีกว่าลิเวอร์พูลของเราก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่เปิดกว้างสำหรับการย้ายกลับมาตายรังของคูตินโญ่อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน แต่แม้กระนั้นทางเบอร์มิงแฮมไรฟ์ก็ได้ออกมาตอบโต้รายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นเมื่อพวกเขาชี้ชัดลงมาเลยว่าไม่มีมูลความจริงเพราะลิเวอร์พูลไม่ได้มาคิดที่จะแย่งตัวทางคูตินโญ่กับแอสตันวิลล่าที่มีความมุ่งมั่นมากกว่าอย่างชัดเจนในการเซ็นสัญญากับเขา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ